ตบสาวไทยถล่มเกาหลี 3 เซตรวดยังไม่เสียเซตศึกชิงแชมป์เอเชีย นัดหน้าพบกับเวียดนาม ครับก่อนจะไปฟังรายละเอียดครับผมรบกวนทุกท่านกดปุ่มติดตามช่องกดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์พิมพ์คอมเมนต์ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ การแข่งขัน PPTV วอลเลย์บอลหญิง Est Cola ชิงชนะเลิศแห่งเอเชียครั้งที่ 22 ประจำปี 2566 แข่งกันที่สนามชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมานะครับรอบที่ 2 โดยทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยอยู่ในพูล E ครับร่วมกับเกาหลีใต้เวียดนามและออสเตรเลีย ตบสาวไทยอันดับ 15 ของโลกครับลงสนามพบกับเกาหลีใต้อันดับที่ 35 ของโลก เกมนี้นะครับโค้ชด่วนดนัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าโค้ชของทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จัดผู้เล่นชุดแรกครับนำมาโดยทัดดาวนึกแจ้งชัชชุอร โมกศรี พรพันธ์เกิดปราดธนชชาสุขสดศศิภาพรจันทวิสูตรและก็วิมลรัตน์ ธนพันธ์นะครับโดยมีปีนุชแป้นน้อยกับสุภัตตาไพโรจน์เป็นตัวรับอิสระ ปรากฏว่าทีมวอลเลย์บอลสาวไทยครับทำได้ดีกว่าแม้จะแต้มไม่ขาดมากนะครับ ก็เอาชนะทางด้านของเกาหลีใต้ไปนะครับ 3 เซตรวดเลยนะครับด้วยสกอร์นะครับ 25-20 25-22 แล้วก็ 25-23 ครับสาวไทยในชุดแดงนะครับ ก็ชนะ 3 แมตช์รวดยังไม่เสียเซตให้คู่แข่ง แม้แต่เซตเดียวในการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งนี้นะครับ นัดต่อไปครับในกลุ่ม E ครับพูล E นี้นะครับทีมชาติไทยจะพบกับเวียดนามวันพรุ่งนี้เลยนะครับ วันที่ 4 กันยายนเวลา 18 นาฬิกาแข่งกันที่สนามชาติชายฮอลล์จังหวัดนครราชสีมาครับก็เกมแมตช์นี้เนี่ย ผู้ชมนะครับเข้ามาเยอะเลยครับแน่นเลยครับน่าจะ เกือบเต็มความจุสนามนะครับหลังจากก่อนหน้านี้เนี่ย มี ข่าวนะครับว่ากองเชียร์เนี่ยเข้ามาไม่ค่อยแน่นนะครับแต่ว่าสนามชาติชายฮอลล์ที่จุ 5,000 ที่นั่งวันนี้เนี่ย เกือบจะเต็มความจุนะครับดูจาก ภาพที่ส่งมาแล้วก็รายละเอียด ข่าวที่ได้มาเนี่ยเขาบอกว่า เกือบเต็มความจุสนามชาติชายฮอลล์ 5,000 ที่นั่งนะครับ
ก็เป็นเกมที่ เราพยายามเล่นในรูปแบบของเราให้ได้นะครับ แต่ว่าต้องยอมรับเกาหลีเองนะครับ ในช่วงหลังเนี่ยก็มีความเหนียวแน่นขึ้น แล้วก็เรื่องเกมรุกการเสิร์ฟเนี่ยทำลายเรื่องของเกมรับของเราในเรื่องรับเสิร์ฟนะครับทำให้เราทำ side out ไม่สมบูรณ์มากนะครับ ส่วนวิธีการเล่นของเราเนี่ยก็คงยังออกได้ไม่เต็ม เพราะว่ากระบวนการในเรื่องของการรับเสิร์ฟไม่สมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องไปพัฒนาในเรื่องของการรับเสิร์ฟมากขึ้นรวมถึงความแน่นอนในการเสิร์ฟให้ดีขึ้น เพราะว่า วันนี้เนี่ยทำการเสิร์ฟเนี่ยค่อนข้างที่จะต่ำกว่าสถิตินะครับ เพราะว่าพยายามที่จะทำให้การเสิร์ฟเนี่ยให้คู่ต่อสู้เล่นยากขึ้น แต่กลับง่ายนะครับ ต้องไปปรับปรุงในเรื่องที่ต่อไปครับ
เกมในวันพรุ่งนี้พบกับเวียดนาม
ก็เวียดนามเป็นเกมที่ดีนะครับ เพราะว่าเขาก็ชนะเกาหลีมานะครับ แล้วก็ดูจากฟอร์มรอบแรกเนี่ยเขากำลังมีกำลังใจที่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราประมาทไม่ได้นะครับ เกมที่เล่นกับเวียดนามเองเนี่ยผมว่าเราต้องเน้นเรื่องรายละเอียดให้สมบูรณ์แบบกว่าวันนี้นะครับ ในเรื่องของการเก็บรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนเสิร์ฟเอง หรือทำการโต้กลับเองนะครับ ต้องละเอียดกว่านี้แล้วก็เด็ดขาดกว่านี้ครับผม
พี่ด่วนมองพัฒนาการของเกาหลีชุดนี้เป็นยังไงบ้างตั้งแต่เจอกันมาครับ
จริงๆผมว่าเขา คงมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ ในเรื่องของการพัฒนา เพราะว่า จริงๆเนี่ยเขาเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยนะครับ หรือสภาพร่างกายเขาเตรียมที่จะไป qualify ด้วยนะครับ มันก็มีส่วนด้วยมันมีความผูกพันกันเชื่อมต่อกันนะครับ เพราะถ้าทำร่างกายเยอะเนี่ยในช่วงนี้เนี่ยเป็นเรื่องปกติว่า performance ของนักกีฬาจะ down ลงนะครับ เพราะว่าเป้าหมายทุกทีมนะครับ ตอนนี้เราไปวางไว้ที่การคัดโอลิมปิกนะครับผม
ผู้เล่นที่ไม่ได้ลงสนามไม่ได้มีปัญหาเรื่องสภาพร่างกายอะไรใช่ไหมคะ
ไม่มีครับวันนี้ครับ นะครับ ก็ค่อยๆให้เขาได้ประสานงานกันมากขึ้นในแต่ละส่วนนะครับ เพราะว่าในรอบต่อไปเราคงต้องใช้ให้สมบูรณ์แบบขึ้นครับผม
ครับขอให้พูดถึงโมเมหน่อยครับวันนี้เล่นดีมากครับทุกทีครับ
ก็โมเมจริงๆเป็นเขามีศักยภาพของเขาอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องของช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าเรื่องของร่างกายเอง หรือเรื่องของการขับ performance ของเองออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยไปนิดนึงนะครับ ก็เราต้องพยายามสร้างความมั่นใจให้เขาในเรื่องของการเล่น แล้วก็เขาก็จะเป็นตัวที่เป็นอนาคตของเราด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดให้เกิดความเชื่อมั่นในการเล่นและให้ประสบการณ์ในการเล่นเขามากขึ้นครับ
เกมในวันนี้ค่ะ ก็ถือว่าเราทำการบ้านมาได้ค่อนข้างดีค่ะ แล้วก็เล่นได้ตามที่รูปแบบที่เราซ้อมมาค่ะ ก็ถือว่าผลออกมาดีค่ะ
โค้ชล่ะคะ
ค่ะก็อย่าง มันเราเตรียมมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนในทีมอะค่ะช่วยกัน support กัน แล้วก็ทำได้ตามแผนที่โค้ชวางไว้ ได้ดีค่ะ
ชาวันนี้เป็นตัวหลักของทีมลงสนามทั้งสามเซตครับพอใจผลงานของตัวเองขนาดไหนบ้าง
ค่ะก็หนูก็ถือว่าพอใจค่ะ แต่ก็มีเรื่องที่ต้องพัฒนาปรับปรุงเพื่อที่จะไปข้างหน้าได้อีกเพราะว่าเป้าหมายเราก็คืออีกไกลมากค่ะ ก็แมตช์นี้ก็เป็นแมตช์ทดสอบของพวกเราเองด้วย ก็ถือว่าหนูเองก็ดีใจที่ตัวเองทำผลงานออกมาได้ดีค่ะ
แมตช์หน้าครับต้องเจอกับเวียดนามคู่แข่งเรามองว่าเขาเป็นไงบ้างเลย
ค่ะก็เวียดนามก็เราเจอกันมาหลายครั้งนะคะเขาก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งเพราะว่าเขาเล่นด้วยกันมาค่อนข้างที่จะนานค่ะความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าเราก็จะเตรียมทีมของเราให้ดีที่สุดแล้วก็จะไม่ประมาทค่ะ
ค่ะ เวียดนามก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ยังไงก็ไม่ประมาทแล้วก็ทำเต็มที่แน่นอนค่ะพรุ่งนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
สำหรับท่านที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับผมรบกวนกดปุ่มติดตามช่องและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆในครั้งต่อไปและหากท่านมีข้อสงสัยหรือว่าอยากให้ทำคลิปอะไรก็สามารถทิ้งไว้ได้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ